หาฝูงปลากัน เดี๋ยว ฝูงปลาฝูงปลาโอ้ไม่ได้แมงกะพรุน แสดงว่าน้ำทะเลหนุนขึ้นนี่ พูดนะกระพุ้นแมงกะพรุนหลายเลย เห็นบ่พอฝูงปลา ยัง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  ยังหายังหา
มันจะมีต้นมันเป็น
เอาเลยเอาเลยเอาเลย นี่ ได้อยู่ได้อยู่ น้ำมันเลิกก็ปล่อยลง
ออกไปนั่นน่ะ
โอ้ออกไป พูดล่ะซัดออกซัดออกพูดไปแล้ว <laughs> เอาเร็วๆรุ่นกันนะรุ่นรอบนี้ โอ้ไปเบิดแล้วพอเนี่ย
บ่ได้จักโต
โอ้ไปเบิดเลย พูดอะมีแต่แมงกะพรุนเลยเอ็ดเลดอยู่ตัวไงนึง ชุ <laughs> ไปแล้วพูดอะ เวียงจนก้นตก <laughs> เอา เบิ่ง รอบนี้เป็นยังไง เอารุ่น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  โอ้แมงกะพรุนไหม ตัวใหญ่ครับก็ รุ่นรุ่น รุ่นได้ได้ได้รุ่นรุ่น ได้นี่นี่โอ้ลายพร้อม นี่ โชว์โชว์โชว์ โอ้ รอบปิดฉาก เดี๋ยวเอากล้องไป ว้าย <laughs> บ่ได้เองเนี่ยรอบปิดฉากเลย พุ่นก็ได้พ่อพุ่น ที่พ่อเขาจังนั้น จังพื้นที่จังไร นี่รอบปิดฉาก เดี๋ยวมันได้ โอ้มือกล่องเขานั่งงี้รถมือกล่อง
จากกล้องใหญ่
<laughs> ตากล่องไงมาย่อมลงรถเลย โอ้ไปแล้ว
เอาในตัวลง
เนี่ย นี่แม่เนี่ย ถ้าเกิดว่าเฮตาที่เนี่ยได้เบิดตัวสำเร็จ <laughs> นอนในเนี่ยเนี่ย อุ้ยพี่พ่อ
ไปลงมา
เอากำลังไล่ เรื่อยๆเรื่อยๆเอาอีกตัว เอา
ปลากระซิวทะเลเนาะ เป็นจั่งใดเขาก็เอิ้นปลากระบอก
ปลากระบอก ปลาซิวทะเลนี่มันตัวใหญ่เลย ปลาซิวอ่าวเลย <laughs> รอบนี้ก็คักอยู่ แล้วก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ละมื้อนี้ กลับบ้านแล้ว